ทำนายดวงชาวราศีธนู กับชาวลัคนาธนู ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิด ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมของทุกปีค่ะ ใช้ดูได้ทั้งราศีธนูกับชาวลัคนาธนู ท่านใดที่อยากจะดูดวง 12 ราศีของเดือนเมษายน 2567 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปค่ะ อิติอรหังทิพจักขุวิโสทายิ อิติอรหังทิพจักขุวิโสทายิ อิติอรหังทิพ จักขุ วิโส ทายิ แล้วก็มาดูกันนะคะ ไพ่ ดี10ใบ มีไม่ดีแค่2ใบ แล้วก็ ตรงตำแหน่งเลยอะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไพ่ เท่าหัวงู รักต่างวัย ส่วนไพ่ใบนี้คือ คนมีลูกมีเมียมาตามรัก โอ้ย แม่ การงานการเงินมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง แฟนเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดี คนที่เพิ่งทะเลาะกับแฟนไปเนี่ยคุณแฟนเก่าเพื่อนเก่า จะกลับมาง้อขอคืนดีด้วย คำพูดเป็นเงินเป็นทองค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังให้มากนั่นก็คือเฒ่าหัวงู และ คนมีลูกมีเมียแล้วมาตามรักตามจีบ คนโสด อันเนี้ยจะได้ แฟนที่หล่อและรวยมาก สาวโสด สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ค่ะ เนี่ยใบเนี้ยคือจะเจอเนื้อคู่ แล้วเนื้อคู่ที่คุณจะเจอในเดือนพฤษภาเนี่ย มันเป็นคนหน้าตาหล่อมากและแม่งก็รวยด้วย เนี่ยคือคนหล่อ อันนี้คือคนมีเมียแล้ว คุณมีเสน่ห์มาก มากๆ แล้ว ความที่ว่ามันมีคนมาตามรังควานคุณน่ะ มันทำให้คุณเนี่ย คุณจะทำงานผิดพลาด มีอุปสรรคในการทำงาน มีสิทธิ์ถูกหวยต่างประเทศ จะเจริญก้าวหน้า มีมิตรสหายมากมาย มีพรรคพวกเยอะ มีเสน่ห์ มีคนอุปถัมภ์ มีเกณฑ์ได้ของขวัญของฝากจากเพศตรงข้าม สิ่งที่จะต้อง ระวัง ระวัง หรือ สิ่งที่ กำลังจะได้รับ ได้รับ ได้รับ สิ่งที่จะต้องระวังก็คือ 1 คนมีลูกมีเมียมาชอบ เฒ่าหัวงูมาจีบ มันอาจจะคนเดียวกันน่ะ ไอ้เฒ่าหัวงู มันมีเมียแล้ว มันมาตามจีบคุณ ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเนี่ย เครียดจนคุณทำงานผิดพลาด แล้วก็อันเนี้ยกินเหล้าเก่ง ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย คุณจะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ไปกินเหล้า ไปเที่ยวกลางคืน หรือ ไปกินข้าว ไปเที่ยวกลางคืน เนี่ย ช่วงเดือนพฤษภานะ ช่วงเดือนพฤษภาคุณจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว มีการนัดเลี้ยงสังสรรค์ คนที่เพิ่งเลิกคบกับแฟนไปเนี่ย แฟนเก่าจะกลับมาง้อ คุณจะหาเงินได้เยอะ แต่เป็นเงินที่ได้มาด้วยความยากลำบาก คุณต้องทำงานหนักหักโหม แต่คุณมีความสุขนะที่คุณได้ทำงานน่ะ การงานของคุณมันจะเจริญเติบโตเหมือนต้นไม้ คำพูดของคุณน่ะ มันจะเป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าคุณจะโม้อะไรคนก็เชื่อ มีเสน่ห์มากคุณจะมีเสน่ห์ที่คำพูดแบบมากๆผู้ชายบางคนหน้าตาธรรมดานะแต่ว่าเขามีเสน่ห์ที่คำพูดอะแบบโน้ตอุดมแต้พานิชน่ะคือหน้าตาก็เหมือนอาตีคนนึงอะเหมือนอาตีร้านขายยาแต่ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ที่คำพูด ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันทำให้คนน่ะเนี่ยลุ่มหลงคลั่งไคล้บุกถึงเนื้อถึงตัว ไพ่ใบนี้แปลว่ามันจะมีคนมาตามจีบให้ระวังถูก ปั้มถูกเจาะไข่แดง คนมีลูกมีเมียแล้วตามตื้อว่ะ แต่อันเนี้ยดีนะเอ๋ชอบอันเนี้ยคือจะได้เนื้อคู่ที่รวยและหล่อด้วย คุณจะได้ของขวัญของฝากเป็นพวกของสวยงาม มีเนี่ยอันเนี้ยจะได้ของขวัญของฝากนะ จะได้ของขวัญของฝาก เป็นของสวยงามเป็นพวก เครื่องประดับเสื้อผ้าเครื่องสำอางคุณกำลังจะได้ของขวัญของฝากเป็นพวก ขนมหวานก็ได้นะเป็นขนม อาจจะได้ของขวัญของฝากเป็นขนม เป็นเสื้อผ้าเป็นน้ำหอม แล้วก็แปลกนะคนที่ไม่ชอบคุณน่ะมันเป็นคนที่มีความรู้มากกว่าคุณอีก คนที่อิจฉาคุณน่ะ คนที่เกลียดคุณคนที่อิจฉาคุณคนที่ไม่ชอบคุณเนี่ย มันเป็นคนที่มีใบปริญญาหลายใบอ่ะเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้จบระดับปริญญาโทจบระดับด็อกเตอร์คนที่อิจฉาริษยาคุณน่ะ คนที่มันอิจฉาริษยาคุณ เป็นคนที่มีความรู้ดีหน้าที่การงานดี แต่ เขาอิจฉาคุณเพราะเขา อยากจะเป็นแบบคุณแต่ทำไม่ได้ เขามีความรู้มาก หน้าที่การงานดีแต่เขา ไม่โชคดีเหมือนคุณ คุณมีเสน่ห์ ทั้งหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยมีคนอายุน้อยกว่ามาชอบคุณ มีคนแก่กว่ามาชอบคุณ คุณมีเสน่ห์ที่คำพูด ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่า เมตตามหานิยม มีเสน่ห์ จะได้เนื้อคู่ที่ ดี บางคนไพ่ใบนี้บางคนได้พ่อบุญธรรมได้แม่บุญธรรมไพ่ใบนี้คือได้เนื้อคู่อุปถัมภ์ ได้สายเปย์ ได้ผัวเลี้ยงได้เมียรวย ได้ผัวเลี้ยงดูอย่างดีมีคนอุปถัมภ์มีคนอุปถัมภ์ ได้ผัวหล่อได้ผัวอุปถัมภ์มีสิทธิ์ถูกหวยยูโรมีสิทธิ์ถูกหวยลาว คนที่ชอบเล่นหวยเนี่ยช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยนะ อันเนี้ยจะได้เงินจากต่างประเทศนะ ไม่ใช่หวยไทยอ่ะ หวยไทยอ่ะคือสูญเสีย หวยลาวก็คือได้เป็นแสน แสนกีบ คุณมีสิทธิ์จะได้เงินจากต่างประเทศ มีสิทธิ์ถูกหวยยูโร มีสิทธิ์ถูกหวยมาเลหวยลาว หวยฮานอย หวยลาว หวยยูโร หวยอังกฤษ ได้เงินจากธุรกิจส่งออกนำเข้า การงานมีอุปสรรค มีเรื่องเครียด ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ทำงานผิดพลาด ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ทำงานผิดพลาด รักต่างวัย อาจจะมีผู้ชายอายุรุ่นลูกมาจีบ หรืออาจจะมีผู้ชายอายุแก่กว่ามาชอบ แต่เอ๋มองดูแล้วเนี่ย ตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่งผู้ใหญ่ ไพ่ใบเนี้ยคือรักต่างวัย ถ้ามันขึ้นในตำแหน่งเด็กก็คือว่าผู้ชายรุ่นลูกอะมาตามจีบ แต่อันเนี้ยมันเป็นตำแหน่งคนแก่อะ เอ๋มองว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะอาจจะได้แฟนแก่คราวพ่อ ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายเนี่ย ก็อาจจะมีผู้หญิงอะรุ่นแม่มาชอบอะไรอย่างเงี้ย ดีไม่ดีก็เป็นผู้หญิงที่มีผัวแล้ว เนี่ย คนมีเมียมาชอบ หรือไม่ก็คุณอะหล่อมากเลย แล้วก็ผู้หญิงที่มันมีผัวแล้วอะมาตาม ผู้หญิงที่มันมีผัวแล้วอะตามจีบ สาวแก่แม่ม่ายตามถึงบ้าน สาวแก่แม่ม่ายตามถึงบ้าน ให้ระวังคนที่มีเมียแล้วอะมาชอบ หรือไม่ก็ผู้หญิงที่ว่ายังไม่ได้หย่ากับผัวเลยอะมาตามจีบ อันตรายอันตรายคำแนะนำนะคะ ก็ควรไปไหว้พระราหู ถวายของดำ โค้กเป๊ปซี่ เค้กบราวนี่ เม็ดแมงลัก เฉาก๊วย กาแฟดำ เฉาก๊วย ลูกเกด งาดำ ถั่วดำ งาดำ ถั่วดำ โค้ก เป๊ปซี่ กาแฟดำ ลูกเกดดำ ไก่ดำ จุดธูป12 ดอก บูชาพระราหู จะช่วยให้คนไม่ดีไปให้พ้นๆ ให้ไปไหว้พระราหู ขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเจอคนดีๆ คนไหนไม่ดีก็ให้มันไปไป คนที่มีเสน่ห์แบบคุณเนี่ย ถ้าคุณน่ะไม่สแกนคนที่เข้ามาคบเนี่ย คุณจะเดือดร้อนนะ โดยเฉพาะคนที่อิจฉาคุณเนี่ย เป็นคนมีความรู้ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ คนที่อิจฉาคุณน่ะ เป็นคนที่ความรู้ดีอ่ะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นหมอดู เป็นคนที่เรียนจบด็อกเตอร์ เรียนจบสูง เขาอิจฉาคุณเพราะว่าคุณน่ะมีเสน่ห์ และโชคดีมากกว่าเขา คุณอาจจะไม่สวย แต่คุณเป็นคนมีเสน่ห์ที่คำพูด สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนู ทุกท่านโชคดี รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ